จากเขาไม้แก้วมุ่งตรงกบินทร์บุรี สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ไม่สามารถเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้นะคะว่าเพียงแต่ถ่ายวิดีโอคลิปนี้เพื่อให้ดูว่าบรรยากาศ สองฟากทาง เป็นบรรยากาศสวยๆนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมาก เป็นถนนเส้นจากเขาไม้แก้วมุ่งตรง ไปกบินทร์บุรีนะคะ แต่เพียงไม่เห็นอะไรเลย เพียงแค่ถ่ายบรรยากาศมาให้ได้รับชมเท่านั้นเอง มองป้ายก็มองป้ายไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่า location ถ้า ป้ายข้างบนเขาบอกว่ามุ่งตรงพนมสารคาม จุดประสงค์ที่ถ่ายมาวันนี้คือบรรยากาศดีวิวสวย ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย ตัวเราเองก็คือชอบประมาณนี้นะคะ วันนี้ที่ไปเนี่ยคือเป็นวันธรรมดานะคะ ที่ใช้เส้นทางสายนี้เป็นวันธรรมดา แต่ว่า ขณะที่ถ่ายเนี่ยคือ ฝนรอบๆคือจะตกแรงมากแล้วรถส่วนใหญ่อะหลายหลายคันน่ะเขาจะหยุดนิ่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางนั้นก็วิ่งไปเลย วันนี้ถนนซ้ายฝาก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเอาเองเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรแบบไหน เพราะว่าคนอธิบายอะไรไม่ได้เลย แค่ถ่ายมาให้ดูเฉยๆ เขาเรียกว่าวันนี้ขออนุญาตคำว่าเลื่อยเปื่อยไร้สาระ เพราะว่า เป็น ช่วงฝนตกอะไรอย่างนี้ก็บางจุดบางช่วงบางตอนนี่ก็คืออธิบายไม่ได้จริงๆเลย เนี่ยค่ะบรรยากาศเขาก็จะมาประมาณนี้ แต่วันนี้รถค่อนข้างจะจุดนี้รถค่อนข้างจะน้อยนะคะ เพราะว่า บริเวณนี้คือคนส่วนใหญ่จะไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ถ้าเป็นเวลา ช่วงระหว่างวันอย่างเงี้ยไม่ใช่ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอย่างเงี้ยรถอะไรจะน้อยแล้วก็ไม่รถติดนะ แต่ถ้ามาช่วงเช้าก่อน 8 โมงเช้านะคะ ช่วง 7 โมงกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงเย็น ช่วงเย็นเวลาเลิกงาน 17 นาฬิกาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ช่วงนั้นน่ะรถติด เขาเรียกว่าช่วงนักเรียนเลิก โรงงานเลิก รถติด รถติดอย่างแรงด้วยนะ บริเวณเนี้ย เราเองใช้เส้นทางนี้ไม่บ่อยนะคะ นานๆจะมีโอกาสได้มา ส่วนใหญ่ ได้มาเป็นเวลากลางคืน กลางวันนี่คือแทบไม่เห็นเลย เวลามากลางวันก็จะตื่นเต้นมาก เจอตรงไหนก็เอาถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ใครที่แบบใช้เส้นทางเหล่านี้ก็คงจะรู้จัก จุดนู้นจุดนี้นะ เรานี่เลื่อยเปื่อยจริงๆวันนี้ ไม่รู้จักสักที่เลยนะคะ เพื่อนๆต้องอ่านป้ายเอาเองดูเอาเองดูตามคลิปเลย แต่วันนี้ที่นั่งรถมาทั้งหมดนี่คือไม่มีโอกาสได้แวะจุดไหนเลยนะคะ เพราะว่า ฝนค่อนข้างจะตกตลอดเส้นทางเลยก็ไม่ได้ลงตรงไหนอะไรแบบไหนไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้แวะแม้กระทั่งเซเว่นหรืออะไรเลยนะคะ ยาวยาวอย่างเดียว จริงๆแล้วเราไม่ได้มีธุระจุดนี้นะคะ แต่ว่าเป็นเส้นทางผ่านซึ่งที่เราจะไปก็คือผ่านเส้นนี้เท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ ตึกเขาก็โอ้ใหญ่โตมากเลยดูสองฟากทาง ไม่ใช่บ้านเมืองเขาจะไม่เจริญนะคะ บ้านเมืองเขาเจริญนะคะ แล้วก็ คิดว่าบรรยากาศดี แต่ไม่ค่อยจะมีต้นไม้เท่าไหร่ เพราะว่าเนาะเขตอุตสาหกรรมเขตในเมืองแต่สิ่งก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเรื่อยๆตลอดสองฟากทางนะคะ คลิปนี้อาจจะมองไม่สวยงามมากนัก เพราะว่า ไม่สามารถแพนกล้องอะไรไปทางไหนอะไรได้มากมาย เพราะว่ามันเบลอไปหมดอะเพราะว่าฝนตก แล้วก็เปิดกระจกอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งก็เลยจะเบลอเบลอมากเลยตลอดเส้นทางก็จะเบลอไปหมดเลย แต่ถ้าอยู่จุดที่เรานั่งจริงๆแล้วว่าอยู่ในรถน่ะ แล้วฝนตกขณะที่วิ่งไปอะไรเงี้ย คนที่นั่งอยู่ในรถจะมีความสุขมากนะคะ บรรยากาศข้างหน้าดูด้านซ้ายโหภูเขาสวยมากเลย จริงๆแล้วเรานั่งอยู่เราก็มองเห็นภูเขาทั้งตลอดแนว แต่ เวลา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และวันหน้าจะทำเส้นทางสายอื่นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชม ตามป้ายก็บอกว่ามุ่งตรงสู่ ฉะเชิงเทราบ๊ายบาย